กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเรามาดูกันครับว่าราคาพุ่งไปไกลขนาดไหนแล้วผมรับรองเลยว่าพุ่งสูงขึ้น แน่นอนครับท่านสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับเพราะข้อมูลใหม่กับข้อมูลเก่านั้นไม่เหมือนกันครับ ข้อมูลเก่านั้นตอนนี้ทางกองกษาปณ์หรือว่าวงการประมูลเหรียญนั้นเขาโยโละทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับท่านเหลือแต่ข้อมูลใหม่ที่มาสดๆร้อนๆประมาณอาทิตย์กว่าๆ2 ถึง 2 อาทิตย์ประมาณนี้แล้วครับท่านตีไปเลยครับประมาณ13 วัน 14 วันนี้แล้วครับท่าน ตอนที่ผมได้มานะครับ จะมาบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านให้เข้าใจครับว่า ปีพ.ศ.นี้ราคาดีขนาดไหน ผลิตก็ไม่ถึงก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ถึง100 ล้านเหรียญหรอกครับ อยู่กลางๆครับกลางๆครับกลางๆครับ เรามาดูครับนี่ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองนะครับท่าน สวยงามกันนะครับสำหรับบรมรูปองค์ท่าน เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้รู้สึกจะว่าคมชัดเจ๋วอยู่ไม่เบา เหมือนกันนะครับท่านก็มีรอยบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆครับไม่อะไรมากมายนะครับท่าน ขอบเฟืองสลับเรียบแบบนี้ คมชัดเจ๋วมากครับท่านเรามาดูด้านหลังครับด้านหลังด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง ชัดเจนมากครับตัวหนังสือประเทศไทยครับอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2538 ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัด อรุณราชวรารามครับเนี่ยสวยงามนะอาการนะครับสำหรับวัดอรุณนี่ครับเห็นรอยนูนชัดเจนเลยครับนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับนี่เป็นเหรียญสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบต้องแบบนี้ครับท่าน ดูตรงนี้ครับก็รู้แล้วครับว่ารอยนูนแบบนี้ยังเห็นชัดเจนอยู่ก็แสดงว่าเหรียญสมบูรณ์แบบต้องเป็นแบบนี้ครับแบบนี้ครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านคงเข้าใจนะครับว่าการดูเหรียญมันมีแค่ไม่กี่จุดแค่นั้นนะครับที่สมบูรณ์หรือไม่ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2538 นี้นะครับท่านความหนาของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. นี้นะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับปีพ.ศ. 2538 เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่53 ล้าน7แสนเหรียญนะครับท่าน53 ล้าน7แสนเหรียญนะครับเนี่ย ในระดับ UNC แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน150 บาทนะครับสำหรับปี38นี้นะครับมองไม่ชัดครับมันมืดเกินครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับสำหรับข้อมูลเก่านะครับที่เขาให้ในระดับ UNC แต่ตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึง200 บาทแล้วครับท่าน ขึ้นมาอีก50 บาทครับ ข้อมูลใหม่มาเรียบร้อย ตกขึ้นมาพุ่งขึ้นมาที่200 บาทเลยครับท่าน นี่แหละครับ เป็นเหรียญที่ ผลิตก็กลางๆครับ53 ล้านนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าพูดกันตามความจริงคือไม่ถึง100 ล้านเหรียญนี่เขาเรียกว่าน้อยสุดเลยหรือไงครับน้อยลงเลยหรือไงครับ เพราะว่าตอนนี้มันหาแทบจะไม่หาไม่เจอแล้วนะครับ ไม่อย่าไปคิดว่ามันหาได้ง่ายๆนะครับเนี่ยถ้าไม่อยู่ในกับ เหรียญจริงๆก็อย่าคิดว่าจะหาเจอได้ง่ายๆเลยครับส่วนมากเจอแต่รอสิบแล้วครับทุกวันเนี้ย ส่วนผ่านการใช้เลยครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ80 ถึง 100 บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน80 ถึง 100 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านสำหรับปี 2538 นี้นะครับ